คุณแม่บ้านที่กลัวจิ้งจกทั้งหลาย วันนี้ผมรู้แล้ว ว่าทำไมเราปิดประตู ปิดหน้าต่าง ปิดทุกบาน แต่ยังมีจิ้งจกอยู่ในบ้านเรา วันนี้ผมเพิ่งทราบนี่แหละครับ แล้วผมจะเอามาบอก ว่ามันเข้ามาในบ้านเราได้ทางไหน ติดตามผมมาครับ นี่ครับ ช่องแอร์ ที่ช่างแอร์ติดให้เรา นะครับ แล้วมีฝาครอบแบบนี้ เราอาจจะไม่รู้ว่าจริงๆแล้วข้างในเป็นยังไง ดูครับ มีช่องว่างเยอะมากเลยครับ จิ้งจกมันเข้าทางนี้แหละครับ แล้วมันก็เข้าไปอาศัยอยู่ในแอร์ นะครับ แล้วก็วางไข่ขี้ในแอร์ บางทีมันก็ลงมาที่พื้นบ้านเรา นะครับ วิธีการที่เราจะกำจัด ก็คือหาอะไรก็ได้ครับ มาอุดไว้นะครับ ของผมก็จะเป็น สีโป๊ ผมเอาสีโป๊ออกมาก่อนนะครับ ซื้อตามร้านวัสดุก่อสร้างได้หมดนะครับ จะเป็นสีขาวหรือสีอะไรก็ได้ฮะ แต่ทางนี้ผมมีสีน้ำตาลอยู่ นะครับ ผมก็มาโป๊อุดไว้เลยครับ แต่ดินน้ำมันไม่แนะนำนะฮะ พวกนี้พอโป๊อุดแล้วมันก็จะแข็งตัว ก็จะกันจิ้งจกได้ แต่ดินน้ำมันมันนุ่มมันนิ่มนะครับ อาจจะอยู่ไม่ทน นะครับ แต่พวก สีโป๊พวกนี้มันจะทน ครับ อุดไปเลยครับให้ทั่วนะครับผม อย่าให้มันเข้ามาได้ แค่นี้ก็ปิดไว้อย่างเดิมเสร็จแล้วครับ อุดเสร็จแล้วก็ครอบไว้ครับ นะครับ แล้วก็ขันน็อตสองตัว เป็นอันเสร็จพิธีครับผม เรียบร้อย